สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับชนทีวี The Gamer นะครับ ก็มาเล่นเกมฉลามนะเมื่อเกมฉลาม มีใน 5 พฤษภานี้ ผมก็เลยมาเล่นเป็น part ๆนะฮะ part ยังไม่พอนะฮะ ถ้าเกิดอาจจะมี Jurassic World มาด้วยนะ เพราะว่าผม เพิ่งเล่นเกม Jurassic World นะฮะ แต่ถ้าเกิด ผมเล่นนะผมจะเล่นให้ดูนะ จะมาเล่นให้ดูตั้งแต่ตัวแรกเลยนะฮะ ภาพก็อาจจะแปลกๆหน่อย นี่คือตัวแรกที่ผมใช้ จะมาจำลองให้ดู ไป เอ๊ะ เอ๊ะ ก็มา มีนี่ เอามา ท่านผู้ชมครับ อ่ะอาดานนี้มา นี่ครับ ผมก็เพิ่งมีแค่สองตัวนะฮะ จึง อาจจะมีหลาย part หน่อยที่ผมต้องเล่น อาจจะเล่น บ่อยหน่อยนะฮะ เพราะ Jurassic World ผม แบบไม่ค่อยเล่น ใช่ไม่ค่อยเล่นมากเท่าไหร่ ก็มาดูเจ้าฉลามเกมนี้กันเลยดีกว่านะฮะ นี่นะเราจะขอกินให้ดูนะ เฮ้ยนายอร่อยมากเลย ฉันชอบนายจริงๆนะโอ้ย ไอ้เกย์นี่มันเกย์ นี่แกเป็นเกย์ที่จะมากินฉันใช่ไหม โอ้ยฉันเจ็บตูดจังเลย โอ้ย ไอ้ไขมันเยอะเอามาให้กินหน่อยดิ โหป้าไขมันเยอะจนผมนี่อร่อยเลย โอ้ย อย่ากินฉันเลยนะ ฉันน่ะ เออจะกินคนไม่ได้มากินนกเว้ย ไม่นะ คุณฉลามครับ คุณฉลาม คุณฉลามอย่าทำผมเลย ไม่ได้หรอก ฉันเป็นฉลาม baby boy baby ฉลาม baby baby ฉลามลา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  ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ผมไม่ เล่นให้ดูตั้งแต่ตอนที่ผมเพิ่งโหลดเสร็จ เพราะว่าแบบอยากจะลองเล่นอะไรดูก่อน ก็เลย อาจจะมีการนำหน้าไปก่อน คุณป้าครับ คุณป้านี่กัดยากมากเลยนะครับ คุณป้านี่ต้องกัดสองครั้งนะครับ ไม่งั้น เกมนี้นะคะก็ ให้เล่นได้แล้วนะครับ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดเล่นเอาเลย นะครับ แต่เกมนี้นี่ก็ดีนะ สวยดีผมว่าภาพไอ ตัวพวก ว่าจะกินไอ้นั่นซะ เกมแบบนี้มันก็ดีขึ้นหนึ่งอย่างคือมัน ยังไงอะ เกมนี้คือภาพมันสวยแต่แค่เครื่องผมมันไม่ดีเองอะแหละ มันไม่ดีเองอะแหละ เกมมันเป็นแบบนี้แหละเกมที่ผมเล่น คอมมันเมมผมมันน้อย เกมมันเลยต้องไอ้นั่นเอาไว้ ภาพเลยต้องไม่ชัดเอาไว้ไม่งั้นกระตุกอย่างมหาศาลเนี่ย โอ๊ยอย่ามากัดเราได้ไหม เราเจ็บตูดนะเราเพิ่งเป็นลิซี่ดวงลิซี่ลิซี่ รู้จักไหม เดี๋ยวพอหลังจากต่ออ้ายอย่าดิเว้ย ก็ให้หาอะไร ฉลามเอ้ย ไอ้กระต่อย กระต่อยนายไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะกระต่อยโอ้ย เฮ้ยเริ่มจะไม่ดีละ ขอมีชีวิตอยู่ต่อก่อนนะ ว่ายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อ สำหรับเรื่องมือนะฮะใช้ด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านไหนด้านไหนก็ได้นะฮะ หรือท่านที่อยากใช้สปีดก็ให้กดค้างตรงหน้าจอเอาไว้นะฮะ แต่ผมชอบเกมนี้คือว่า ฉลามมันหน้าตาแปลกๆอ่ะ เข้าใจปะ มันหน้าตาแบบ หน้าเท่อะหน้าตามันดูเท่ๆโหดๆเกมมันดูสมจริง ไอ้ถ้าเกิดเป็นเกมฉลามทั่วไปที่เราเคยดูก็คือ มันจะกัดครั้งเดียวแล้วคนจะตายแต่เกมเนี้ย กัด2 ครั้งแต่ถ้าเกิดใช้เป็นแบบ รุ่นใหญ่ๆจะกัดครั้งเดียวตายแต่อันนี้ผมเป็นรุ่นเล็กอยู่ เพราะเพิ่งเล่นนะฮะ โอ๊ย โอ๊ย ไม่น่าเข้ามาในนี้เลย ระเบิดมันใหญ่มากอะลูกอะ ลูกเท่ากับก้อนขี้เนี่ย โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยอยากได้ XL อ่ะ XL มันถึงจะกินได้โอ้ งั้นเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นไอตัวไอ้นั้นให้ดูเลยแล้วกัน แต่ดูแล้วเกมมันภาพดีนะฮะ เรื่องอะไรก็ดีอยู่แล้ว ผมแล้วอันต่อมาผมก็จะใช้เป็นไอฉลามตัวที่2นะฮะ ลาลาลา ห้องของตัวนี้ก็โคตรรกของโคตรรก อะไรรกนะฮะ ฉลามนี่มันจะบอกตัวนี้ก็คือ ไซส์ S ไซส์ S ก็จะมีตัวนี้แต่ผมไม่เอามันกากเกินไป ไอตัวนี้ที่ผมใช้อยู่หน้าตามันเท่ดีชอบ แล้วก็ไซส์ M เอ้ยแล้ว XL อ่ะ XL อยากรู้ว่าคือไซส์ โอ้ XL คือไอไซส์แบบเนี้ย XXL อันนี้ X XXL อึ้งอึ้ง เอ้แต่อยากได้ XL ถ้าเกิดเป็น XL อยากได้ตัวไหนอะ ฉลามตัวนี้เท่กว่าน่าได้ ไซส์ L เป็นไซส์ L เราชอบตัวนี้มากกว่าหน้าตามันเท่ ฉลามเสือไม่ค่อยเท่ อ่ะเราก็จะมาใช้ตัวนี้นะฮะ นะอ๋อผมลืมกด อ่ะกด ไปไปลูก ทำไมลูกหน้าตาน่าเกลียดจังเลยอ่ะ พ่อไม่ชอบเลยอ่ะลูก 1,500 1,500แล้วเลยเหรอ 1,500โอ้แม่เจ้า ไปเล่นกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราเก็บได้เราก็สามารถเอาไอ้อันนี้นะฮะ แล้วเราก็จะปลดล็อกไอ้ฉลามพวกนั้นออกมาด้วยอย่างที่ผมปลดล็อกนะฮะคือมันจะมีไอ้ขีดข้างล่างที่ทุกคนเห็นอะตอนที่เราตายแล้วอะ มันจะมีตอนที่เราได้เงินมันจะมีขีดตอนนี้นะ มันจะมีขีดบอกมาก่อนนะฮะแต่ก็ อยากเล่นก็ไปลองดูเองอะเกมมันมาวันนี้แล้วนะครับทุกคน ไปช่วยกันกินนะ มันจะได้ดีๆหน่อย นั่นแหละเสือกกินอีก โอ้ยลูกของเราเกรียนมาก เดี๋ยวฉันกิน เองใจกินด้วยดิ ใจกินบ้างดิ กินปลาหมึกดิ นั่นพอกินปลาหมึกแล้วเลือดเราจะเพิ่มไปด้วยนะฮะโห เกมนี้เหมือนมันเป็นท้องเดียวกัน ลำไส้อะไรเดียวกันนะฮะ ตัวซี ซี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  โหใครที่จะได้นั่นเนี่ยมีสิทธิ์ยากมาก ตาฉลามผมก็จะบ้องแบวหน่อยคือดูตาดิ นี่ท้องเดียวกันเดี๋ยวฉันกินให้ฉันโหดกว่า ตัววายเฮ้ยเฮ้ย ปลาทับทิมไปเอามาไปเอามา นั่นได้ double สองเลย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่ครับพี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ย ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะโห โห โอ้ย ปลาทับทิมปลาทับทิมขอหน่อยดิ ทำไมนายต้องมาฆ่าเราด้วยเราเป็นปลาทับทิมต้องไปผิดอะไรเรา โอ้ยกินเยอะๆนะไอ้หนู ฮะ เมื่อกี้มันเกิดอะไร ท่านผู้ชมเห็นไหม อร่อยจังเลยครับ ระเบิดอะไรกินได้ มันเป็น double เท่ของโคตรเท่นะฮะ โอ้ยเมื่อกี้โคตรเท่อะสนุกมาก โอ้ยไอ้คนบ้า กินมัน กินมันสิ รออะไรเราไอ้หนู เลือดเราเต็มแน่ ใครมันยิงอะไร มีสองคนทำไมไม่บอกไอ้ แต่บางทีแบบเวลาเราเผลอๆอยู่ดีเห็นไอ้นี่มันอยู่ข้างๆเรานึกว่ามันเป็นแบบศัตรูเราเราก็จะกินมันอะไรก็ไม่รู้เกมนี้มัน ภาพมันดูโซแบบดี ภาพมันสวยอ้าว มันเป็นพิษเป็นภัย ไอ้คนแบบนี้มันเป็นพิษเป็นภัยต้องกินทิ้ง โอ้ยเผลอกินขยะโคตรไม่อร่อยของโคตรไม่อร่อยเลย นี่นะนี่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  เออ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  โอ้ยมันเผาทั้งเป็น ไอเครื่องเผาทั้งเป็น เครื่องเผาทั้งเป็นนายอย่าเผาเราได้ไหม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เวลาผมเล่นจะเล่นแค่2 ครั้งเท่านั้นนะฮะ นี่ที่ผมบอกไงก็จะมี ข้างล่างนี้นะฮะ นั่นแหละ มันบอกแค่นั้นแหละ ผมบอกให้ฟังแค่นี้นะฮะอุ้ยได้ตังค์เป็นพันอะ เทพอะ ผมก็จะบอกแค่นี้นะฮะ แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ หลุดนะครับ ก็ขอ